สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกันในเช้าของมื้อวันที่ 16 นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางสายด่วนนะคะ พี่น้องคะสายด่วนนะคะ จากเจ้นาง3ล้านเด้อพี่น้องเด้อสายด่วนจากเจ้นาง3ล้านมาแบบด่วนๆพี่น้องเอาแนวทางสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
แต่สิมาฉันเองแอดเอ้ยเนี่ยมันยากยังวะ
ค่ะเจ๊นาง ค่ะเจ๊นางสวัสดีค่ะ
เออบัดนี้สิเอาลงแบบใดก็ให้เจ๊ถามแน่สิเอาลง YouTube ตั้งหากบ่
สิเอา ลงเป็นคลิปพร้อมแล้วก็สิลงเป็นคลิปสั้นให้นำค่ะเจ๊นางค่ะ
เออก็ลงคลิปสั้นให้เขาเจ้าเบิ่งในเลี้ยวแต่ว่าซุ่มนั้นก็ลงใน YouTube ให้เขาเจ้าเบิ่งแน่ว่าซั่น
ได้ค่ะ
เออเขาเจ้าอยากฟังเสียงเจ๊นางว่าซั่น
ค่ะ
เออเขาเจ้าโทรมาแอดคันโทรมาน่ะเจ๊นางบ่ว่าดิ
ค่ะ
อันนี้น้ำยิ่งมาเนี่ยแอด
<laughs> ค่ะเจ๊นาง
อย่ายิ่งมากอยากถามยังมาถามกันแม่นบ่
ค่ะ
เออคันผู้ใดน่ะ นั่นน่ะเจ๊นางบ่เคยไหว้คนดอกแอดคันคือไหว้คนเอาคนเข้ากลุ่มแล้ว บ่เอาเข้ากลุ่มอยากเอามาแบ่งปันแม่นบ่
ค่ะ
เออผู้ FC เพิ่นสึกทับท่าเฮามันก็หลายที่ในสีบุเรียงในบ้านห้วยเบียโนนท่านหมู่นั่นแม่นบ่
ค่ะ
เออไปซื้อหมูกระทะเอาลงให้แน่เด้อเอาลงให้แน่เด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
เออลงอันละเพิ่นสิเบิ่งเพิ่นสิลงให้ทั้งเลี้ยวเด้อว่าซั่นดอก
ค่ะ
เอาเลี้ยวคือว่าบ่เป็นละเจ๊นางบอกเพิ่นเอาลง YouTube ให้แน่เด้อว่าซั่น
ค่ะสิลงให้เบิดนั่นล่ะค่ะเจ๊นาง
เออนั่นน่ะลิโตนเขาเจ้าผู้เฒ่าน่ะ
ค่ะ
เออเขาเจ้าก็กดล้อปานหยังเนี่ย
ค่ะ
เออเอามื้อนี้สิมาวางแนวทางสายด่วนเด้อแอดเอ้ย
จ้าค่ะเจ๊นาง
อันก็คือเลขสายด่วนน่ะบางเที่ยมันก็เข้าสายธรรมดาบางเที่ยมันก็เข้าสายด่วน
ค่ะ
แล้วก็เฮาก็ลงตามหน้าที่ที่เป็นแนวทางแม่นบ่
จ้า
เออบ่ได้ว่าของกูเก่งหลานล่ะแต่เลขวิ่งเจนางมันบ่หลุดจากเขตดอกแอด
ค่ะ
นั่นล่ะมันบ่หลุดมันน้อยหางโพดสายด่วนน่ะ มันบ่แม่นได้หลายหางเด้แอด
จ้า
อ่ะจดเลยเด้อแอดเด้อ
ค่ะ
970กับ50
970กับ50ค่ะ
ศูนย์มาแน่นอนเด้องวดเนี่ยจักสิบนสิล่างแค่นั้นล่ะเจนั่งบอกซ้ำนี่
ค่ะ
ถ้าสิเว้าไปหลายมันบ่ได้มันก็สิผิดกฎเขาเจ้าอีก อาสิมาว่ากะล้านตีบ่กะล้านตีแต่ว่าศูนย์จักสิมาบนมาล่างแต่ว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์แต่บ่ไปหลักร้อยเด้อศูนย์น่ะ
อืมค่ะ
อยู่ได้คือหน่วย10ศูนย์เพิ่นน่ะ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นของเพิ่นโดยตรงเลยน่ะ
ค่ะ
อันละเพิ่นกลับมาให้เฮาอีกแล้ว
ค่ะ
อันละสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังดอกคัน FC อยากโทรมาถามเลขถามเบอร์คันผู้สิเล่นอีหลีน่ะโทรได้เบอร์โทรก็ยังอยู่นำเบิ่งแล้วรวยเพิ่นขึ้นให้อยู่ แต่บ่แม่นเบอร์ซุ่มเก่าอย่าโทรเข้าเบอร์เก่าเพราะว่ามันเป็นเบอร์ร้านนวดทั้งสองร้านนวดเป็นบ่แอด
ค่ะ ค่ะเจ๊
เออมันโทรไปน่ะมันเขารับเขาก็บ่บอกเจ้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะเขาก็บ่บอกเจ้มันจะเป็นไปจังซั่นเอาแอดกันจังไดก็เว้าเอาเด้อเพราะว่าเจ้ยากนำร้านเด้อเพราะว่าเปิดร้านใหม่
เจ๊ อัน เจ๊สิให้ FC โทรไปหาเบอร์ใดคะเจ๊คะ
06 085
085ค่ะ
854
ค่ะ
854 7364
854
จ้า7364
7364ค่ะ
บ่ต้องยิ่งมาเดี๋ยวมาหยังมาคุยกันกับสิรินอีหลีหรอน่ะโทรมาคุยกันได้บ่แม่นสิยิ่งมาละว่างยิ่งมาละว่างมันบ่มีเวลารับ
ค่ะ
หลายโพดผู้ลางคนก็โทรมาถามมามีผัวแล้วบอกบ่มีเจนั่งบ่มีบอกหลายรอบแล้วใน YouTube น่ะ
ค่ะ
เออบอกบ่มีละหาไม่น่าจะได้อยู่เดี๋ยวนี้น่ะว่าซั่นดอก
<laughs> ค่ะ
ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันอย่างนอนหลายมันทั้งหนวดลูกค้าซอยลูกน้องแอดเอ้ย
ค่ะเจ๊
เออเอาสุดท้ายนี่บ่มีหยังได้แอดเอ้ยเพิ่นมันๆคันเพิ่นสนใจก็โทรเข้ามาซุ่มสิสมัครหมอก็โทรเข้ามาได้จ้ะบ่ได้ว่าจ้ะสิมาถามเลขก็อย่ายิ่งมามันบ่แอด
ค่ะ จ้าเจ๊
เออบ่เอาเข้ากลุ่มดอกเพราะว่าเจ๊นางบ่เอาแล้วเข้ากลุ่มเจ๊นางยากคือกัน
ค่ะ
เอาสั้นเนาะแอดเนาะ
ได้เลยค่ะเจ๊
จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะ สรุปแนวทางค่ะพี่น้องคะสรุปแนวทางเซานี่นะคะ แนวทางสายด่วนนะคะ จากเจ้นาง3ล้านนะคะพี่น้อง แนวทางมันนี้ของเจ้นางค่ะ970แล้วก็50ค่ะพี่น้องค่ะ970นะคะแล้วก็50เด้อพี่น้องเด้อ สายด่วนนะคะพี่น้องเด้อสายด่วนนะคะพี่น้องแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับเช้านี้นะคะ แนวทางสายด่วนนะคะ จากเจ้นาง3ล้านค่ะ พี่น้องอย่าลืมค่ะ พี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาพี่น้องถ้ามักแนวทางชุดนี้สายด่วนของเจนางนะคะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้แน่พี่น้องผู้ละใบสองใบเนาะพี่น้องเนาะอาเทียมมิโชคไปน้ำกันเด้อค่ะ พี่น้องคะ เจนางระวัง ทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ต้องมีติดศูนย์นะคะ พี่น้องคะ เอาล่ะพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งสำหรับแนวทางเช้านี้นะคะ แนวทางของเจนาง3ล้านพี่น้องคะสุดนี้เจนางให้มาแต่เมื่อวานในช่วงประมาณทุ่ม ทุ่มกว่าๆนะคะ พี่น้องคะ บัดนี้แอดก็เลยลงบ่ทันพี่น้องก็เลยฟ้าวมาลงให้พี่น้องมาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังในเช้านี้นะคะ FC ของเจ๊นางเล่าหลายค่ะ พี่น้องคะเพิ่นถามหาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับแนวทางเช้านี้นะคะ ของเจ๊นาง3ล้านเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ทางจังหวัดใดภาคใดอากาศเป็นจั่งใดเช้านี้เริ่มหนาวเริ่มเย็นไปพี่น้อง ทางบ้านเบิ่งแล้วรวยนี่ก็บ่ทันได้หนาวเดิพี่น้อง บ่ทันได้หนาวปานใดนะคะ ยังอาบน้ำได้นะคะบ่ทันได้หนาวปานใดดอกเย็นๆนิดนึงนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ก็ 20เช้านี้ตอนที่เบิ่งแล้วรวยเว้าคลิปอยู่นี่นะคะอัดคลิปอยู่นี่21 องศาพี่น้องคะบ่ทันได้หนาวปานใดดอกเด้อพี่น้องเด้อบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดแน่ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วแล้วไปพี่น้อง ฝนตกฝนลงแน่บ่พี่น้องเมื่อ 2-3 มื้อขึ้นหลังนี่ฝนตกเด้พี่น้องฝนตกห้ามเขาเจ้าเกี่ยวข้าวแม่ค่ะ พี่น้องคะ เอาล่ะบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งรวยพร้อมเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็พี่น้องอยากให้เบิ่งรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกพร้อมมื้อนี้ก็เป็นมื้อประกาศผลแล้วพี่น้องมื้อนี้ เป็นมื้อมีโชคมีลาภแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วบ่ทันได้กดติดตามอย่าลืมพี่น้องคะกดติดตามเอาไว้กดไลค์กดแชร์พี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นำเด้อพี่น้องคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ยามแอดลงคลิปนี้ทางระบบเพิ่นสิได้ ดันไปหาพี่น้องก่อนหมู่เนาะพี่น้องสิได้เห็นคลิปก่อนหมู่สิได้พิจารณาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ก่อนหมู่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ แนวทางของเจ๊นาง3ล้านนะคะ สายด่วนเช้านี้ทั้งหมดทั้งมวลมีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ พี่น้อง แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ